ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาชม ทุ่งนาหลังจากตัดใบข้าวได้ 9 มื้อพอดีนะครับเนาะ นี่ครับ ข้าวก็โป่งออกมายาวแล้วครับ งามกว่าเก่าครับผม บ่มีหญ้าครับ ตัดแล้วก็เกิดมางามครับ นี่ประมาณนี้ครับผม ส่วนใบที่ตัดนะครับนี่ ก็เป็นแห้งละลายไปเป็นปุ๋ยครับผม เป็นปุ๋ยอินทรีย์อย่างดีครับ นี่ครับ กำลังงามนะครับผม ย่างไปเบิ่งนำกันนะครับ ที่ข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวงาม กำลังงามครับ ฝนตกรินครับผม อากาศเย็นสบายครับ บรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮาครับผม นี่ครับ ตัดมาข้าวปีนี้เป็นตัดข้าวปีที่ 4 แล้วครับผม ตัดต่อเนื่องครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นระบบน้ำล้นครับ บ่ต้องเปิดปิดครับผม น้ำฮอดระดับก็ล้นออกไปเองนะครับ นี่ครับผม ข้าวกำลังงามครับ ฝนมาถึกช่วงพอดีครับ ตะกี้ฝนทิ้งช่วงครับ ข้าวเหลืองครับ แห้ง นี่ครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งงานข้าวเจ้าครับ ข้าวเหนียวครับ กำลังงาม ครับ น้ำเต็มครับ นี่ครับผม ข้าวเจ้าครับ ข้าวเจ้าก็งามครับปีนี้ ทางนี้ข้าวเจ้าครับผม ข้าวเจ้าสองงานเทิงนี่ครับ ที่เหลือเป็นข้าวเหนียวเบิดครับผม นี่ครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศหลังจากตัดใบข้าวครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม ครับ สวัสดีครับ